อะไร กูอยู่บ้านกู ไอ้ชิบหาย
แต่แต่ได้พูด
พระโดนใจ
พระโดนใจ
เจ๊เป็นคนดีจริงในชีวิต
ใจจริงอาเจพูด
ไม่ต้องมาถามกูนะกูไม่มีมึงในหัวใจกูไม่รู้จักมึงเลยกูทำตัวมันตลอดชีวิตดีๆเออมึงไม่ใช่ผัวกูเลยตัวจริงกูยังมีชีวิตดีและเรียบร้อยคนที่แต่งเรื่องนี่แหละพระบอกมันจะตายเร็วกูจะแอบมันยิงมัน กูอยู่บ้านกู โอ้ยบ้านกูก็มีชีวิตดี ไม่ต้องเรียก กูอยู่บ้านกู ไอ้ชิบหายกูอยู่บ้านกู
เออ
มึงไม่ต้องมาหามึงไปหาควายนู่น รู้ว่าไม่ต้องกูไม่รู้จักมึงเลย ไอ้ควาย โอ้ยกูอยู่บ้านกูกับเพื่อนฝูงเยอะแยะน้องเศร้า
อ่า น้องเซอร์